สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับพี่ต้นครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับรายการวิเคราะห์ฟุตบอลกับ
ครับผม
Live one score
ที่สุดของวาไรตี้กีฬาครับผม
ครับ
คู่เมื่อวานไม่ได้เตะพี่แมนยูแมนซี
ครับเหตุอาเพศอะไรไม่รู้ครับผมฝนตกน้ำท่วม
ครับงั้นเรามาดูคู่ของวันนี้ดีกว่าครับพี่มีคู่ไหนครับ
ครับผมเรามาดูนะครับแมตช์นัดกระชับมิตรนะครับคู่ระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกกับ เอซีมิลานนะครับผมถ่ายทอดสด
ครับ
แปดนาฬิกานะครับผมตามเวลาประเทศไทยนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ครับผม
ครับ ครับเรามาดูความพร้อมของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันนะครับ สำหรับนัดนี้นะครับผมทางเสือใต้กุนซือโดยคาร์โลอันเชลติถือว่าเป็นการลงเตะในนัดเกมนัดอุ่นเครื่องครั้งแรกโดยเป็นที่คาดกันว่าทางเสือใต้น่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเพื่อดวลกับปีศาจแดงดำ เอซีมิลานซึ่งในเกมนี้โดยผู้เล่นจะคาดการณ์ว่าจะลงสนามก็มีศูนย์หน้าตัวสำคัญอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นำทีมและคาดกันว่านัดนี้การเปิดตัวกองกลางคนใหม่อย่างเรนาโตซานเชสก็ต้องคอยดูกันครับว่านัดแรกของอันเชลตินี้จะทำให้แฟนบอลเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกประทับใจได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับ
เอาละครับหลังจากที่ดูข้อมูลของทีมบาเยิร์นมิวนิกกันมาแล้วคราวนี้เรามาดูของทีม
ครับ
เอซีมิลานกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
นัดนี้ทีม เอซีมิลานก็ลงสนามอุ่นเครื่องเป็นนัดแรกนัดนี้กุนซือคนใหม่ของ เอซีมิลานอย่างวินเซนโตมอนเตล่าซึ่งนัดนี้เป็นการประเดิมคุมทีมเป็นนัดแรกของเขาด้วยส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็น่าจะมีคาร์ลอสบัคก้าศูนย์หน้าตัวหลักคอยล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับก็คอยดูกันนะครับว่านัดนี้ เอซีมิลานจะทำผลงานให้แฟนบอลประทับใจได้หรือไม่นะครับ
ครับผมหลังจากฟังข้อมูลทั้งสองทีมจบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับพี่
พี่ต้นครับพี่ต้นให้ทัศนะยังไงบ้างครับกับสองทีมนี้
ครับอย่างทั้งสองทีมนี้นะครับผมให้ตัวบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยกองหน้านะครับอย่างเลวานดอฟสกี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าศักยภาพนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนะครับได้กองกลางตัวใหม่นะครับอย่างเนราโต้นะครับ
อื ม
ทำให้ศักยภาพของทีมเพิ่มขึ้นฉะนั้น บาเยิร์นมิวนิกน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะแน่นอนครับ
พี่ต้นฟันธงเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเรียบร้อยครับผม
โอเคครับ ครับผมสำหรับบอลคู่นี้นะครับผมผลเป็นอย่างไรครับติดตามได้นะครับในเพจ Live one score ที่สุดของวาไรตี้กีฬานะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับขอกลับลาก่อนนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ